การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดำเนินการตามหลักการเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการฝึกฝนให้นักเรียนที่ร่วมโครงการได้รู้จักการประกอบอาชีพเกษตรกรรม และฝึกทักษะการเลี้ยงไก่ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการ สอง จัดทำโครงการ สาม ขออนุมัติโครงการ สี่ ดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรมสร้างโรงเรือน เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ กิจกรรมซื้อวัสดุ อุปกรณ์ การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ อาทิเช่น ติดตั้งระบบไฟฟ้า จัดทำระบบป้องกันโรค จัดทำประกันภัยโรงเรือน และจัดซื้อแม่ไก่พันธุ์ไข่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษณีกรนุกนทศ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำหวานนะคะ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านอีเลิศ ตำบลสีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาทุกคนมาดูโครงการไก่พันธุ์ไข่ของเรานะคะ ทั้งสองพันเลยค่ะ ค่ะ ไก่ของเรานะคะ มีทั้งหมดสองสายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์แรกคือ นี่นะคะ ไก่ไข่พันธุ์ไทยกรมปศุสัตว์ และนี่นะคะ ไก่ไข่พันธุ์ไทยพันธุ์ลูกผสมนะคะ พวกเราพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เราไปเก็บไข่กันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเก็บไข่กันนะคะ ต้องเตรียมตัวดังนี้ค่ะ หนึ่ง สวมถุงมือ สอง ฉีดยาฆ่าเชื้อค่ะ และต่อไปนะคะก็คือแมสค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ผลการดำเนินงาน ใช้ศึกษาเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ฝึกปฏิบัติจริงทุกขั้นตอนในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ตั้งแต่ชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่มากขึ้นและสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตปัจจุบันได้ มีผลผลิตเพื่อส่งเสริมโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน สามารถนำผลผลิตไปจำหน่าย เผยแพร่ให้กับชุมชนผู้ปกครองตลอดจนหน่วยงานอื่นๆ แจกแม่ไก่พันธุ์ไข่ พร้อมไข่ไก่ให้กับชาวบ้าน
พี่น้ำหวานคะพี่
หวานคะ ทำไมไข่มันเป็นอย่างนี้คะ อ๋อ ที่ไข่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าเวลาไก่มันออกไข่อะถ้ายังไม่ได้ฟัก มันจะแบบอ่อนอ่อนๆ มันจะไม่แข็งอย่างนี้ แล้วทีนี้สงสัยว่าไข่ลูกนี้นะ ตอนมันออกมันแม่ไก่จะต้องเหยียบแน่ๆเลย เพราะว่ามันทำมันทำให้เป็นหลุบๆอย่างเงี้ย ไก่แปลว่าแม่ไก่เนี่ยต้องเหยียบ แล้วทีนี้ รู้ไหมมันทำไมแข็งได้ยังไง เพราะว่าไข่ไก่มันได้รับความอุ่นจากตัวของแม่ไก่ แล้วทำให้มันแข็งมาเป็นอย่างนี้ไงล่ะ เลย เดี๋ยวพวกเราไปทำอาหารกินกันเนาะ ตามมานะคะ
ในการจัดทำโครงการการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ของโรงเรียนบ้านอีเลิศ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เลยเขตสอง ในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ภายในโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง โครงการชัยพัฒนา โดยศูนย์พัฒนาปศุสัตว์ ตามพระราชดำริ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย และ สอง สำนักงานปศุสัตว์ ประจำอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ในนามของทางโรงเรียนบ้านอีเลิศ พวกเราขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ไข่ไก่สดที่เราได้เก็บมาสามารถนำมาแปรรูปได้หลากหลายรูปแบบค่ะ เพื่อใช้ในการบริโภค จำหน่าย ส่งขาย เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ชุมชน เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย น้อมนำหลักการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง พวกหนูขออนุญาตรับประทานอาหารเมนูไข่กันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย